สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะวันนี้โอจังก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการไปเที่ยววัด ศาลาแก้วกู่กันนะคะ หรือวัดแขกนะคะ เพื่อนๆ FC คนไหนอยากจะไปสัมผัสเยี่ยมชมก็เชิญได้เลยนะคะ จังหวัดหนองคายค่ะ รูปปั้นมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์อินดูนะคะ แล้วก็ศาสนาคริสต์ค่ะ หรือที่เรียกกันว่าวัดแขกนะคะ สถานที่หมายถึงดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีอาคารแก้ว สำนักแก้วกู่นะคะ ที่มีความสูง3ชั้นนะคะหลังจากที่เราพาเพื่อนๆไปชม เทวาลัยรูปปั้นต่างๆ นานาที่แบบ เรียงรายกันอยู่ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบรรยากาศที่สวยงามนะคะ รูปปั้นเทวาลัยนะคะ วันที่โอจังไปก็ไม่แดดนะคะ ฝนตกค่ะไม่แดด พอใกล้จะกลับถึงแดดนะคะ ท้องฟ้าก็จะอึมครึมประมาณนี้นะคะ ส่วนนะคะ เพื่อนๆนักท่องเที่ยวก็ ต่างพากันผลัดกันไปเที่ยวชมอยู่ตลอดเวลานะคะ มีต้นไม้ต่างๆ นานาพันธุ์สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สถานที่สวยงามมากนะคะ นับว่าเป็นประวัติกรรมที่สุดยอดมากค่ะ จะเป็นการท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของภาคอีสานเราเลยนะคะ ถ้าใครอยากมา เชิญเลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะทุกคนสวยงามมากนะคะ เหมือนได้ไปเมืองนรกเมืองสวรรค์เลยนะคะ ประติมากรรมรูปปั้นต่างๆ บ่งบอกถึง การวัฒนธรรมของให้คนปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามของธรรมให้คนกลัวบาป บาปกรรมนะคะ เหมือนสวรรค์กับนรกนะคะ โอจังก็จะพาเพื่อนๆเดินเยี่ยมชม รูปปั้น ต่างๆนะคะ มีหลากหลายมากมายเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะคะ ที่เข้ามารับชม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่คอยสนับสนุนทุกๆคลิปนะคะ ที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจโอจังนะคะ โอจังก็ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ มาจากดวงใจดวงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วโอจังก็จะเดินทางกลับไปตรงที่ มีศาลานะคะศาลาสำนักแก้วกู่นะคะเพื่อจะไป ไหว้ ขอพร ข้างในมีพระนะคะ ที่พวกเราสามารถขอพรได้ค่ะ อันนี้ก็เห็นดอกไม้ก็สวยนะ วิวก็จะเป็นมืดครึ้มสักหน่อยนะคะ ฝนตกมาทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะ เรียนเชิญเพื่อนๆ FC มาสัมผัสความขลังของประติมากรรมของรูปปั้นของศาลาแก้วกู่หรือวัดแขกของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นแม่นาคีนะคะ รูปปั้นแม่นาคีค่ะ ขนลุกเลยค่ะโอจัง เห็นแล้วรู้สึกว่าขนลุกนิดนึงนะคะ วิวก็สวยนะคะ รูปปั้นประติมากรรมที่เพื่อนปั้นไว้ก็สวยงามแบบไม่มีที่ติเลยค่ะ ข้างในก็จะเงียบสงบดีนะคะเพื่อนๆ เชิญเพื่อนๆรับชมวิวสวยงามของศาลาแก้วกู่กันได้เลยนะคะ ตามสบายเลยค่ะ โอจังยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ FC ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่มาส่งกำลังใจนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ต่างๆ นานาพันธุ์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ สถานที่ก็สะอาดสะอ้านนะคะ สวยงามค่ะ เดินกลับไปแล้วโอยังไม่วายแพนกล้องกลับมาอยู่นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆรับชมคลิปสวยๆค่ะ ถ้ามือกล้องมือใหม่คนนี้ถ่ายคลิปผิดพลาดพลั้งประการใดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ จังขอบคุณมากนะคะ โอจังก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมส่งกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ วิวก็ถึงไม่มีแดดก็สวยงามนะคะ เพื่อนๆ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ จะซูมให้ดู สีเขียวขจีนะคะ อันนี้ก็คือเทวาลัยเจ้าแม่นาคีนะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ วิวทิวทัศน์กับบรรยากาศล้อมรอบอะเป็นแบบที่